แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัย
ปัจจัย
พร้อมทั้งบริวาร
พร้อมทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เอามาอย่างนั้นกินนั่นนี่นะ ยายถึงว่าของศักดิ์สิทธิ์ออกมาแล้วมันเป็นฟาด มาเว้าแม่ฟังหักน้ำตาย้อยของ เดี๋ยวแม่เราเรียนนั้นคือโกงนะชีน้อยใจอยู่วันนี้มัน
ถือมันดำมันไปถือมันดำเขา
ใช่ของงานอยู่
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เอ้า
เอาเลย
อันนี้ห้องใคร
เก่า
บอกของมัน
ของเจ้าตัวนั้นที่น่ะของนั้น
ของพี่บอก
ไปตีคนไป
นั่นบอก
แม่ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
สุดท้ายยังหอย
เออนี่เลยแหละ อ่ะโอเคได้แล้ว
เสื้อ
แต่ตอนนั้นมัน
แค่ของเขาว่าคือของมันเด้อ
น้ำมัน
เออน้ำมันไว้จะมาเมื่อไหร่เด้อ
ว่าจะแรกแรกว่า ใจหมดวันนอน
แล้วเป็นปัญหา
อันนี้เป็นผู้สร้างว่ามัน
เออแต่งขันนั้นแล้วเจ้าแต่งขันเจ้าแล้วก็ใส่หูพระนอนเจ้ามัน
อีกคือ
อาจารย์
เย็บคือสิ
เอาไปพอเลย
เพราะนะมีขันห้าสี่ที่ทาบายอย่างนั้นนั่นเก็บแบบสิได้ ได้เลยค่ะได้ขันห้าพอสิ
นี่นะนี่นะขันห้า
นะ
ขันห้าเป็นอะไร
นี่มาอะไร
เอาเปลี่ยนออกให้
จ้า
เปลี่ยน
เดี๋ยวป้า
เขียนน้ำตาใน
แต่งได้น้ำตา
เอาไปไป
เดี๋ยวเอา
คุณตาก็ขายถูกเขียนในเรื่องไปหาร้านหน่อยคุณตา
โอ้มันถือว่าเหมือนอีกบ่เนาะ
โอ้โหอะไรล่ะโอ้เด็กน้อย
เอาไปกิน
ซักอัดมือก็เลยยังซัก
เป็นมากิน
โอ้เจอ
เฮ้ย
เป็นแฟน
เออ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 เฮ้ยแป้นเขานั่งอยู่เจ้าเอาแป้นเขาเนี่ย
เออ
เอามาเนี่ย
เอาไปปั่นกันเด้อ โอ้
โอ้ไม่ตาตา
นี่ยังคน โอ้ได้ก็อยากได้
ตาห้ามเข้าตาราง
อยากได้มันงัดมือ นะมันอยากได้ว่า เอาอยู่ว่า
เอาเนี่ยมันมีลูกหน่อย
นี่เขาไปผูกเส้นรถได้พวกนครราชที่ว่าพวกมุกดาหารในหมุกในเมือง เขามาไปผูกเส้นหารถเขาแต่อยู่เดียวโอ้ตามกูว่าป่ากูไปผูกเส้น
ศักดิ์สิทธิ์
ว่าดี
ไอ้ผูแม่ปู่
มันว่าดีขึ้นยังหนีกูอ่ะมันว่าเอามา ฝ่ายตรงนี้มันยัดทุกมือแม่เฮ็ดน้ำมัน
ซื้อไว้วันสองกองใหญ่
ผู้หนึ่งเอาไปปึ๊ด รถเกี่ยวเขา รถอันนั้นแก้รถยังโอ้ตาย
รถเกี่ยวข้าวกับรถ
ก็ไปแขนนี่มันนี่แหละโอ้เอาละเนี่ย
กับรถสีข้าว
เฮ้ย
ไอ้คอยได้ปูเฮ็ดให้นี่
นู่นน้ำเหี้ยนคนเรา ประตูเขาเรียนเพื่อกับประตู
จะเป็นสีมงคลนะปูเนาะ มันเป็นสีมงคล
ไปปักหนึ่งมันว่ากู บาดเอาฝ่ายกูไปแขน บาด ผมน่ะฝันมันว่า มันก็ยังฟันกูขาดเพิ่มมันว่า ว่าฟันลงมาเฮี้ยนกูยังมันว่า ว่ากูยานนี่กูยานเตะกูผู้เดียวมันว่า เมื่อขีดกูก็ยานไม่กูยานกูผู้เดียวอีกมันว่าว่ากันนะยานกลางยานแม่งว่าเตะกูปากเอาว่ากูยาน มันมาสอนฟัง
อุ้ยนั่นแหละทิม
ช่วยทิมลงบ่หัว
ปานอันวัดบ้านมันนั่นแต่น้อยลงมันเทศเทศเอาไปไปกันย่อลูกลูกตาว่าแม่นะ
ก็ บางคนก็เพื่อนยะลูกยายแม่งเอาน้องหอยน่ะ ไปกลัวใช่ก็ว่าเศร้า
วันอันนั้น
เป็นยังปู
มันบ้านน้อย
วันน้อย
นี่ไป ปกแผงเสือเซลอยู่ริมโขง พญานาคขึ้นมามันข้างเขาอยู่หันเราไม่เห็น
ที่ตั้งหัวปู
เออ ป่านนี้ไปวัดได้กับพวกเรากูไปหาอาจารย์นี่ก็ดังๆก็ไปหมดละไปชัวร์หมดละบ่เศร้า มานี้บานผู้ดีที่เอากูไปเว้ากับเพิ่นพญานาค บางผู้ดีเมื่อนั้นเราก็แจ้งมากูกับ บอกว่างคาถาคุยกับพญานาค กล่าวโหสีให้สิมันเศร้าเพราะว่าพญานาค มันเราขึ้นมาป่านนี้เอาไฟนี่ออกจากทางผมก็เลยบอกมันเราออกปุ๊บ ออกแล้วมันแรกมันเศร้าไป
เที่ยงคืนเราปูเนาะ
เศร้าไปสวยว่า
อื่นนี่จะไปมา
โอ้โหเรา
ตูบอกแล้วแต่เราบ่มา
มันเอาเลยมันโอ้พญานาคฟังพวกกูว่ามันว่าเศร้าอีกเยอะ เดี๋ยวหมอสอนมันบอกเลยว่าพญานาคฟังพวกกูว่า
โอ้ยเที่ยครับอันน่ะ
โซ่
เราใช้อย่างช่องนี่เอา ฟ้า
คำถวายก็นี่
นะ
โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะ
นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนเจอามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตากานัง
ยาตกานัง
ทีฆารัตตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้า แต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัย
ปัจจัย
พร้อมทั้งบริวาร
พร้อมทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ปัจจัย
ปัจจัย
พร้อมทั้งบริวาร
พร้อมทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ น้ำท่านเดียว
เอาน้ำมา
น้ำ
น้ำขวดน้ำมัน
มันยา
นะโอมีมันยาก
ได้โออยู่สเราน้ำอยู่ตะคันเห็นบ่ตะกินโตนั่น
โอ้ยไป ปัวเมียงลาวเมียงหักปัวเมียงลาว คนมา ปัวเมียงลาวไปปัว
น้ำมันมดบอกเออมด
สองสามร้อย เศร้าไปซอย นึกแผล
โอ้ไปล่าไปนะปูเนาะ
ไปบ้านเที่ยวแล้วมาติดไปเที่ยวซี่ไป
เออเอาละ
เวียงจันทน์ออกจากเวียงจันทน์ไปโอ้ยว่าไปกับปานมัน
เออน้ำมด
ออกจากเวียงจันทน์มันไกลว่าไปว่าไปมันสิว่ากลับตัวนั้น เลยว่าไป มันสิไปนอนเคลื่อนตัวนั้น บอกมันว่าไป
ลูกก็คือรักกระโดดเนาะ
ไปเวียงจันทน์เลย
เจ้ากระท่าอยู่
อยู่ประเทศลาวเลยเนาะ
หลาย
เทท่าเอาไปปัว
ประเทศลาวเป็นพี่น้องกัน
เมื่อเงินเขาบอก
เอามือเช้านี้บ่ตอน
หอบปักเงินนั้นมาเหลียดเงิน
ว่า
ว่านี้
โอ้มันก็จะว่านี้
มันหากันพบคำว่า
เรามีชื่อ
ปัว
พวกตาฉัน
เช้านี้
ไปปัวเสียงเยื่นนี่นะครับเสียงเยื่น
เห็นว่าพวกตาเป็นงาม
ทางขอนแก่น ไป
ของมันอย่าง
ขอนแก่นไปสองเที่ยวขอนแก่นสองเที่ยวก็ไปปัวเขา
นั่น
เสียงเยื่นสามเที่ยว
ตาตู้
สิ้นอะไร
ตา
หลายเที่ยวสมเด็จหลายเที่ยว แตกไม่เที่ยว กาฬสินธุ์ยังเที่ยว เที่ยว
นี้เลยสบายมันเป็นอะไรได้เป็นอะไรได้
ย้ายย้าย
เอาไปเมียงเล่าเอาไปเงินจักบาท บาทนึงก็ว่าได้ใส่ถุง
ไปปัวไปทำบุญบ่ปู
ไว้ เดี๋ยวยังไงน้ำมันเขากินก็ว่ามีไงแม่ลูกกัน ทำที่คน ลูกที่คน มาขอขนมเมียเมีย บ่มีเงินสิให้
มา
เมียสิใส่ซ่องให้กูบ่เอาหรอกเอาซื้อเขาไว้ทาให้ลูกเจ้ากินซะว่าซั่นกูบ่เอาอ่ะ กูก็ลงจากรถ ไปลงจากเฮียนเขาก็ย่างไปอีหนึ่งเหมือนย่างมาถือขันขันยังไงเนี่ย มาอยู่กลางห้าง ขันมุ่นกูไปเป่าลูกให้ มันหายซ่องมือมุ่นกูไปเป่าลูกให้ มันหายซ่องมือซ่องขึ้นบ่เศร้า สาวมันก็อุ้มมากมันก็หายเยอะละนะแดงเขาเมื่อละหายเลย แต่เลยมาเป่าเป่าให้3 บาทเศร้าปล่อยสวยเห็นเลยแม่มึงว่า แล้วใส่ขันเขาเอาลูกตนเขามันบ่มีหน้าเฮ็ดกิน
อยู่ฟังน่ะบ่มีใครมีหน้า
มันหน้าเนี่ยหน้าเซ่เลยว่าประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเลยว่าเอา
เขาถูกเขาหยาบปู
มันดีมันยากเลยไปแพ้ไปปวดไฟ เขาเห็นอยากให้ไปปวดไฟเขาหลายนี่บ่ไป
ไปอยู่บ่ได้ว่า
มันสิไปนอนคืนที่ โอ้ยกันไป
ประเทศลาวเป่าสองหลาน
เขาน้ำเขาในเอสนี่นะเอสปอมๆเอสเสือน้อยนึงเอาอันนี้
แต่ว่าเขาดีเด้ เขามาเขาอยากรดน้ำมนต์อุ้ยกำเขาเนี่ยในรถเป็นน้ำมนต์มา
เอาไว้อยู่ที่
บ้าน ผู้แต่ผู้สาว โอ้ยเนี่ยนั่ง เล่นไพ่บอกกันอยู่ในเฮียนมากหลายเถอะ ทั้งพอออกโอ้ยผู้สาวเขามาซุ่มนุ่มกันคุยกันตัวนี้ พอเปิดประตูไว้เบื้องไอ้เบื้องมันป๊าดที่โทษมากองกันอยู่นี่เอเร่อยู่แต่ผู้สาว นุ่มเดินคุณส่งข้าสั่นโอ้
มันบอกโคตรดีคนดกเอา
แต่ว่า
เอาขี้ค้านเลย
หลาย
เอาขี้ค้านเขาไม่ได้เนาะ
บางถามนั่งผัวจะไปใส่
คนลาวนะขอคนวัดเขาขี้ค้าน
ไปทำงานอยู่ประเทศไทยมัน
เขาโยกว่าคนไทยซอย
มาขอว่า
คนไทยก็โอ้ยซอยเก็บเงินซื้อดีแล้วค่ะ
อันนี้ไปโดนเหรอ 2 ปีแล้วโอ้ยเขาไม่เขาจะไป เพราะว่าเงินเขาบอกฝากมาเนี่ย
คนสารเขาลูกเปล่าซิหาลูก
2 ปี โอ้มันก็เดียวเท่านั้นแหละตัว ว่าไปตัวหนึ่ง
จบมาโทรมา
มันมาทั้งทีแล้วมันก็เลี้ยวทั้งเดียวตัว
ตาเอ้ย11 โมงเลยตา
บอกมัน ก็
อยากเฮ็ดใจ
โอ้ยเนี่ยห่างหลายโยมพ่อเนี่ยห่างน้อยมันหลาย
อะไรเนาะแล้ว
เนี่ยห่างลูกติด
โอ้
คนหนึ่งสองคนอันนี้ รู้ตนศาสตร์ภูมิถูกเราต้องแยกเนาะโอ้ยนั่นมีพ่อ
ไม่เศร้านี้ไป
เราคิดไป
เว้ยงานทำแต่ว่าไป
ผู้ใดเดียว
บ่ผม
เจียมบ้าน
มีงานทำ
เชื่อเสียมบนใหม่
เรื่องนี้ก็ ลูกมันก็สินี่สิกินนู่นกินนี่เขาเป็นยังไงมันบอกว่า
เขาซื้อเอาเนาะเขาสั่ง
ไม่เจียมรู้ว่าอี
ว่าตามโอ้ยทรมานก็กัน
คนภาพ ว่านั่นพูด
ก็ไม่เห็นก็อยากว่า
เจียมหนึ่งฟัง
แต่ตากับไทยเฮาเนาะ
มันทุกข์หลายก็ทุกข์ที่เลยเรื่องต่างๆเนี่ยนะ
โอ้ยยา
เอาผ้าเนี่ยมาแก้ ผ้ากันสา
โอ้
กันที่เก่าๆมึงโอ้ย
โอ้ ยาเขามีบอก
ก็ต้องจะรู้ตนศาสตร์ก็ต้อง
หนักมันจะเต็มมือละมึงอัน
น
ยาเขาจะเจอบอก
มีอยู่สอง
ายว่าเกลียดเกลียดมันหลอกจะทำซ้ำมัน
เอาส่ง เอาชอบเขาใส่ถุงยางเลย
รู้ตนมึงเนี่ย อ้าว
ลูกของเจ้าให้ไป ลูกแต่ล้างของย
ยะถาวะอิวะหะปุราปะริปุเรนติสะคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอสิตังปัสสิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
เราเล่น
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภะวัตวันตะราโยสุขิติกายุโกภวะอภิวัต
เจียมวัดจังหวัด
ยึด
นาตินิสานิจังพุทธปัจจยิโนจัตตารโอธรรมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง สาธุเด้อขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงปกรักษาคุ้มครองน้องพ่อน้องแม่ทุกผู้ทุกคน และคุณพระรัตนตรัย
ใจ จะให้ใจค่ะ
นำความสุขความเจริญมาให้หุ่งเฮืองเรืองเรืองขึ้น สิ่งใดบ่ดีสิ่งใดบ่งามในจิตในกายในร่างในกายในครอบในครัวเฮียน ขอคุณพระพุทธธรรมปัดไปออกไปคืนวันนี้เอาที่ความดีอยู่เย็นเป็นสุขเข้ามาในครอบในครัวในร่างในกาย ของโยมพ่อโยมแม่ทุกผู้ทุกคน ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บจะสดใดความไข้ได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเรืองเรืองขึ้นทุกผู้ทุกคนสาธุสาธุ เป็นจังได๋หรอกล่ะเรียนเก่งแล้วล่ะ ฮะ
ดื้อดื้อปู
เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้อยู่ด้วยค่ะ เดือนก่อน ถือเลขหน้าสามตัวสองใบ
ให้มันจับอีก